นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาผึ้งนิ่มต่อ ตีนิ่มต่อบัดนี้
หาทั้งผึ้งทั้งนิ่มอะ
พี้อยู่ทางในพุ้นครับผม
ธูปบ่เป็นตาที่ได้ซื้อธูปใหม่
ไว้เอาหลายๆ อันเนี้ย
โอ้ เป็นอะไร
เดี๋ยวให้พรานแอเพิ่นเป็นคนเอาเด้อครับผม พรานแอครับ ธูปมันบ่มีควันแอ หานิ่มสมัยใหม่ จุดธูปสามดอกเลย วิธีพราน แต่มันสั่นหลายเด้อ มันเข้าตะกร้าบ่ได้ สามดอกให้เบิด
The bass, bass, bomb the bass, bass, bomb the bass, bass,
วิธีพราน
bomb the bass, the bass, bomb the bass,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  the bass,
ฮังนี้งามเลยครับ ฮังนี้หัวน้ำหวานใหญ่แฮง
bass, bass, bomb the bass, bass, bomb the bass, bass,
รังนี้หัวน้ำหวานใหญ่เลยครับผม
Bomb the bass, bass, bomb.
ปัดออกก่อน
คิดว่าขึ้นขี่ขาหาทางไหนกันดี
ปัดนี่ เอาไปใหม่ปัดออก เนี่ยครับ รังหัวน้ำหวานใหญ่มากครับ
รังนี้ก็ประมาณ 200
ถ้าใครจะสั่งรังนี้ก็สวยด้วยนะ รังใหญ่เลยเนี่ย 200 นี่ครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือ สองฝ่ามืออะ เนี่ย ปัดตัวหน่อยให้หมด เดี๋ยวใบยูคามาห้องใส่อีก นี่ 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 รังใหญ่มากครับ รังใหญ่มากเนี่ย ใหญ่จริง ใหญ่จริง แล้วหัวน้ำหวานใหญ่มาก ใหญ่จริงเลยหัวนี้ ใส่มันสูงๆ โลดแอะ กูถือได้อยู่ ใส่มันสูงๆ หนาๆ ขึ้นมาน่ะ เวลามันเอ็นมันจัง มาที่นี่จะไปหาอีกฮังใหม่ หาใหม่ครับ หาใหม่ ไปครับ ยังรอหาฮัง <coughs> พรานแอ พรานแอบอกว่าพอแล้วว่าซั่น มีหัวอยู่ อันนะครับผม อันนะ อันนะ เห็นไหมฮะ อันนะฮังนิ่มครับผม ฮังมันหน่อยอยู่ แต่ก็มีหัวน้ำหวานอยู่ครับ หม่องนั้นเป็นป่าหนาม กูเห็นแวบๆ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งอีกรอบนึง วิธีการเอานิ่ม ธูปสามดอก ฉบับพรานแอครับ ฉบับพรานแอเด้อนี่ ธูปสามดอกครับผม ธูปสามดอก มันก็ว่าไป โอ้ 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 นี่ครับ ฮังนี้ 200 เด้อครับ เบิ่งแต่ความยากของพรานแอครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากได้นิ่ม 200 ครับผม ฮังนี้ ขอบอกเลย ของยากเนาะ เออ ก็พอได้อยู่
Bomb the bass, bass, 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 bomb the bass, bass.
นี่จะว่าเข้ามาพ้อส่ำนี้ เข้ามาพ้อส่ำนี้นี่แหละ เขาเลยเป็นอยู่จังซี่ มันก็เลยต้องลงเอยแบบนี้ นะครับผม ถูกครับ กวาดออกก่อน กวาดตัวมันออก กวาดตัวมันออกก่อน กวาดตัวมันออกครับ เดี๋ยวทำการ ครับ ฮังบ่ใหญ่ครับ ฮังนี่ รังนี้รังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราดับธูปก่อน จิ้มลงไป โอเค ธูปดับหมดแล้ว รังนี้ไม่ใหญ่นะ รังนี้ก็แค่พอได้กิน มีหัวน้ำหวานอยู่ครับเนี่ย เต็มเลย พรานแอพ้ออีกฮังหนึ่งครับ แต่พรานแอบอกว่า โอ้ กูสิได้แต่ละฮัง กูสิได้แต่ละโต
ลมพัดหัก
โอ้ นะครับ
เห็นบ่ เอาธูปมาไป
โอ้ นะครับ โอ้ เนี่ย โอ้ ได้แล้ว
เอาธูปมาเลย ธูปมาเลย
มีหวานหวานอยู่
เห็นบ่ มีบ่
นะครับ ไปหาแนวมาลนก่อน นี่แหละเด้อ
เรื่องเก่าร่นหนู มีเพียงร่นนี่
ไปครับ ทีมงานธูปซิ่ง พอบ่ละอันจุดแล้วนี่ มีอยู่ ให้พรานแอจัดการครับผม จูดเบิ่งก่อน น้ำหวานมีบ่ครับ ทีมงานธูปซิ่ง หานิ่มสมัยใหม่ จุดธูปสามดอก บอกพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ว่าซั่น <laughs> จวด <laughs> ธูปซิ่งเนาะ
ทีมงานจวด
<laughs> จุดธูปสามดอกเนาะ หาผึ้งหานิ่ม <laughs> ไป ได้ให้พรานแอเพิ่นจัดการครับ ทีมงาน ธูปซิ่งครับ ธูปซิ่ง ทีมงานธูปซิ่ง ลมไปทางไหน ลมมาหาเฮาตัวน่ะ